ปัจจัยที่ทำให้อาการของการติดเชื้อ RSV รุนแรงขึ้น Respiratory Syncytial Virus เป็นเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคในระบบทางเดินหายใจ เป็นได้ตั้งแต่ไข้หวัดธรรมดา กล่องเสียงอักเสบ ไปจนถึงหลอดลมอักเสบ หลอดลมฝอยอักเสบ ปอดบวม และปอดอักเสบ ถ้าโรคเป็นรุนแรงขึ้น จะทำให้เกิดอาการหอบ เหนื่อย และหายใจลำบาก กลุ่มบุคคลที่จะมีอาการรุนแรงขึ้น มีดังนี้ เด็กทารกคลอดก่อนกำหนด เด็กที่มีน้ำหนักตัวน้อย หรือภูมิต้านทานต่ำ เด็กเล็กที่ใกล้ชิดกับคนสูบบุหรี่ รวมถึงผู้ที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจ โรคภูมิคุ้มกันบกพร่องและโรคปอดครับ มีโอกาสที่โรคจะทรุดตัวได้อย่างรวดเร็ว จนถึงขั้นต้องใส่เครื่องช่วยหายใจได้ครับ เพราะฉะนั้น ผู้ป่วยกลุ่มนี้ควรระมัดระวังป้องกันการติดเชื้อ และดูแลอย่างใกล้ชิด